การดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยโยเกิร์ตที่คุณทำเองได้ การดูแลและรักษาสุขภาพ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนพยายามเรียนรู้ เพื่อให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ และโดยเฉพาะให้ห่างจากค่ารักษาพยาบาลอันสุดแสนแพง ในขณะที่เจ็บป่วยจำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาล เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การมีสุขภาพที่ดีจึงเป็นลาภอันประเสริฐ การดีท็อกซ์ลำไส้ หรือการล้างลำไส้แบบธรรมชาติ เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมและอยู่ในความสนใจของกลุ่มบุคคลที่ดูแลสุขภาพด้วยตนเอง ซึ่งบางกรรมวิธีค่อนข้างยุ่งยากและต้องมีอุปกรณ์สนับสนุน แต่วิธีที่จะแนะนำต่อไปนี้ ไม่ยุ่งยากครับ ทานง่าย สะดวก แถมอิ่มท้อง ถูกตังและมีประสิทธิภาพครับแก้ว วิธีดีท็อกซ์ลำไส้สูตรนี้ ท่านอาจารย์สุทธิวัฒน์คำภา ได้กรุณาถ่ายทอดให้ผู้สนใจได้นำไปใช้ดูแลตนเอง คือ สูตรโยเกิร์ตบวกนมสด บวกน้ำผึ้งบวกน้ำมะนาว แต่ถ้าใครเป็นเบาหวาน ก็ระวังปริมาณของน้ำผึ้งสักนิด วัตถุดิบที่จะทำดีท็อกซ์ลำไส้ มีดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง มะนาวแป้น น้ำเยอะครึ่งลูก ข้อสอง น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ข้อสาม โยเกิร์ต ใช้รสธรรมชาติเท่านั้นปริมาณครึ่งถ้วย จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อผลไม้ในเนื้อโยเกิร์ต หรือโยเกิร์ตรสผลไม้จะไม่ใช้ ข้อสี่ นมสดรสจืด แบบ ยู เอช ที และดูข้างกล่องก่อนซื้อ ต้องใช้ชีสที่เป็นนมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หรือ สองร้อย มิลลิลิตร ก็ได้ ปริมาณ หนึ่ง กล่อง ถ้าเป็นสูตรพร่องมันเนย นมจะไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้ ไม่ได้ประโยชน์ เพราะบางทีทำจากนมผง วิธีทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากดังนี้ เป็นปริมาณในการบริโภคสำหรับหนึ่งท่าน เริ่มจาก ข้อหนึ่ง ผ่ามะนาวตามแนวนอนครึ่งลูก ใช้ปลายมัดแกะเมล็ดออก แล้วบีบน้ำมะนาวใส่แก้ว ข้อสอง จากนั้นเติมน้ำผึ้งในปริมาณหนึ่งช้อนชาลงไป หรือประมาณหนึ่งในสามของหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้อสาม ตักโยเกิร์ตครึ่งถ้วย หรือประมาณสามช้อนโต๊ะพูนโต๊ะพูน ลงไป ข้อสี่ เทนมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งกล่องลงไป ข้อห้า คนส่วนผสมทั้งสี่อย่าง ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ยกขึ้นดูว่าน้ำผึ้งไม่ติดช้อนแล้ว ควรทานทันทีไม่ควรตั้งทิ้งไว้ หรือนำไปแช่ตู้เย็น การทานโยเกิร์ตสูตรดีท็อกซ์เพื่อการล้างลำไส้แบบธรรมชาคิ การทานโยเกิร์ตสูตรล้างลำไส้นี้ แนะนำให้ทานตอนเช้า หลังจากที่ดื่มน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง แก้วแล้ว ช่วงเวลาตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา เพราะหลังจากที่ท่านดีท็อกไปแล้ว ระบบปฏิบัติการภายในร่างกายของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน บางท่านอาจมีอาการอยากเข้าห้องน้ำ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่เป็นกระบวนการที่มีปฏิกิริยาของการดีท็อกลำไส้ ที่จะทำการขับของเสียของคุณออกมาเองตามธรรมชาติ และบางท่านที่ไม่คุ้นกับการดื่มนมตอนเช้า อาจมีการขับของเสียประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน ในช่วงที่ทานวันแรก การล้างลำไส้ เป็นการล้างไขมันที่เกาะติดตามผนังลำไส้ออกไป ทำให้ลำไส้สะอาดขึ้น ส่วนท่านที่ทานนมเป็นประจำอยู่แล้ว อาการแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ระบบจะเป็นปกติเหมือนทุกวัน ดังนั้น ขอแนะนำให้ผู้ที่เริ่มทานเป็นครั้งแรก ให้ทดลองทานในวันหยุดครับ จะได้ทำธุระได้สะดวก และเป็นการสำรวจว่าทานแล้ว จะเข้าห้องน้ำบ่อยไหม แต่หลังจากนั้นก็จะไม่ที่มากเหมือนครั้งแรก และเข้าสู่สภาวะปกติเช่นเคย นอกเหนือจากนี้ ท่านผู้รู้ได้แนะนำเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโยเกิร์ต ในการดีท็อกซ์ลำไส้ตามหลักยีนะหยาง ของการทำโยเกิร์ตที่จะทาน คือ โยเกิร์ตโดยปกติจะต้องแช่เย็น เพื่อการถนอมคุณค่าทางอาหาร อันนี้ไม่ว่ากัน แต่สำหรับนมที่เป็นส่วนผสมในรูปแบบ ยู เอช ที ขอแนะนำว่าไม่ควรแช่เย็น ให้วางไว้ในอุณหภูมิห้อง เพื่อไม่ให้การทานโยเกิร์ตหรือดีท็อกซ์ลำไส้ มีความเย็นจนเกินไป เพราะความเย็นมากไป ทำให้อาหารมีสภาพที่เป็นหยินชี่มากไป ซึ่งไม่เหมาะกับการทานเพื่อใช้ในการล้างลำไส้ ซึ่งต้องทำในช่วงเช้า แต่หากนำนมเก็บไว้ในตู้เย็น ขอแนะนำให้นำไปอุ่น โดยการแช่ในน้ำที่ต้มร้อนแล้ว เพื่อให้คลายความเย็น แต่ไม่ต้องถึงกับนำนมไปต้มเดือดนะครับ เดี๋ยวจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารไป ที่ต้องให้นมมีอุณหภูมิอย่างน้อยที่อุณหภูมิห้อง เพราะการทานดีท็อกซ์ลำไส้ ทานในเวลาเช้า หลังจากดื่มน้ำสะอาดเข้าไปสักพักแล้ว ซึ่งร่างกายที่พักผ่อนมายาวนาน ยังมีความเป็นหยิน ยังไม่ตื่นตัวเต็มที่ บางครั้งยังหาว วอด วอดอยู่ การทานจึงควรมีอุณหภูมิปกติ หรืออุณหภูมิห้อง เพื่อให้สภาพของหยางซี่ไปกระตุ้นระบบต่างๆของร่างกาย ให้เตรียมพร้อมกับการดำเนินชีวิตตลอดวัน เป็นการกระตุ้นระบบต่างๆของร่างกาย ดังนั้น เมื่อท่านตื่นนอนทุกเช้าควรดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แก้ว เป็นน้ำอุ่นยิ่งดี ยกเว้นน้ำเย็น เพื่อช่วยให้ลำคอชุ่มชื่น แม้ว่าอาจจะไม่ได้ทานดีท็อกก็ควรดื่มน้ำ แต่ถ้าตื่นขึ้นมายังไม่ทันได้ดื่มน้ำ แต่จะทานดีท็อกเลย อันนี้จะทำให้เหนียวคอ สักพัก คุณจะไอ อย่าเชียวนะ ขอเตือนไว้ครับ และหลังดีท็อกแล้ว ดื่มน้ำธรรมดาตามได้อีกครึ่งแก้วถึงหนึ่งแก้ว กันคอเหนียวและไอ สำหรับประโยชน์ของการล้างลำไส้ หรือดีท็อกลำไส้ด้วยโยเกิร์ตสูตรนี้ หนึ่ง ช่วยทำให้การขับของเสียได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งยาระบาย โดยเฉพาะท่านที่มักท้องผูก ข้อ สอง ช่วยให้ท่านที่มักมีอาการเบื่ออาหาร หรือรู้สึกปากขมทานอะไรไม่อร่อย มีการรับรสที่ดีขึ้น ข้อ สาม ช่วยล้างลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เกิดการระคายเคืองต่อระบบภายในร่างกาย ข้อ สี่ ได้สารอาหารครบถ้วน เพราะปริมาณหนึ่งแก้วที่ธนะธนะในตอนเช้า สามารถทดแทนมื้อเช้าได้เช่นกัน ข้อ ห้า สะดวก ประหยัด และไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องตุนอะไรเยอะแยะ อยากจะทานเมื่อไรค่อยไปหาซื้อมา หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Kaejiarjan.